รีบมา
อืม
หลังจากที่ไปยามเบ็ดได้ปลาเบ็ดมาแล้วเนาะครับเนาะ
ป่าเบีย
เดี๋ยวเบิ่งปลามองครับบาดเอ้ยปลาแหครับ
โยนมาเลย
เบิ่งปลาแหได้บาทเลย
ป่าเบีย
ปลาแหครับนี่ อันนี้เป็นปลาแหบางยาเป็นปลาเบ็ดครับ
นี่ครับปลดแล้ว
นี่พี่น้องปลาตุนะ
มึงเรียก มึงเรียกว่าปลาดุกเว้ย
อือหลายครับพี่น้องเอ้ยปลาแหได้หลายก็ปลาเบ็ดผมอีก พูดอ่ะ โอ้สะอ่อนนี่พี่น้องนี่
เรื่อง
มันห่อนครับ
เรื่องเลื่อนไหมยัง
เดี๋ยว
เอาปลาคอก๊อก
อันมาเถื่อมันเลยรถ้
โอ หมันหมันหมันมือนี่พี่น้องหมัน
พวกมันเถื่องไงคือเลื่อนไหมลืบไหม
มันตีเถียงแล้วถึง
ลืบมองไอ้ต้นมะขามเทศนะลืบเดียวนะ
อุ้ยหมันครับพี่น้อง มีแต่เซียน แต่เซียนแหทั้งนั้นเลย
สาม
เซียนแหพี่น้อง
เอาอยู่สุด
นะครับ
บ่
ปลาแหครับพี่น้องปลาแหหมันหมันครับ
นี่แกง
สุดยอดเลยครับ
ต้องต้องอะไรแปดสิบ
อ่าหลายชนิดเลยครับปลาแห ปลานิลครับผมปลานิล
เจ็ดเขียวแปดสิบเจ็ดแดงเจ็ดสิบห้ามาสั่น
หมันเติบอยู่ครับหมันเติบอยู่
เนี่ยเสียพอมันบอก
ก็ได้กินได้อยากอยู่ครับ หากินหมันเนี่ยนี่ เป็นตาเอาลูกเอาเมียแล้วนี่พี่น้องนี่ หากินหมันปะนี่ พูดละ หากินหมันขนาดเลย ครับครับพี่น้องครับ ต้องห่วงเลยมือนี่ จวดเลยครับพี่น้องโอเคมือนี่หมานแล้ว
ไป
ไปแล้วครับผม
ไปเอาเก็บไป
พอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อ